ตามวิจารณญาณก็คือเป็นคนมีเรื่องพวกนี้เจอตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพยายามที่จะไม่เชื่อ จนมีเหตุการณ์มากมายหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิต ก็เลยได้เจออะไรมากมาย คือโบพยายามคิดว่าที่ผ่านมาเวลาเห็นอะไรที่มันดูไม่น่าจะมองอ่ะ เราคิดว่าเราคิดไปเองก่อน ก็เลยอยากรู้ว่าเขาเห็นเหมือนเราไหมช่วยดูหน่อย แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครเห็น
นี้หลายคนบอกเขาบอกว่ารอไปเปิดตาที่สาม
ตาที่สาม
ใช่หมายถึงว่าแบบมีเซนส์สัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆ เรื่องนี้ไม่ได้เปิดแต่ว่าจริงๆ ตามวิจารณญาณก็คือเป็นคนมีเรื่องพวกนี้เจอตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพยายามที่จะไม่เชื่อ
เออ
พยายามที่จะไม่ยุ่งไม่เชื่อไม่ข้องเกี่ยวเลยค่ะจนมีเหตุการณ์มากมายหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิต
อืม
ก็เลยกลายมาเป็น จนมาถึงวันนี้ ใช่ก็เลยได้เจออะไรมากมาย
อืม
แต่เพื่อนหลอนมากเลยนะเวลาเจอโบกี้แบบทักนู่นทักนี่บนรถบ้างบนบ้านบ้าง
ทัก เออ
จริงๆจริงๆหนูหนูก็หลอน <laughs> หนูหนูพยายามคือโบพยายามคิดว่าที่ผ่านมาเวลาเห็นอะไรที่แบบที่มันดูไม่น่าจะมองอ่ะ เราคิดว่าเราคิดไปเองก่อน เราคิดว่าเราต้องเป็นอะไรสักอย่าง ก็เลยอยากรู้ว่าเขาเห็นเหมือนเราไหมช่วยดูหน่อย แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครเห็น ใช่ค่ะ
มันชัดระดับไหนที่เราเห็น
เอช ดีหรือว่าแบบเลือนลาง
เป็นเงาหรือว่าเป็นคน
ก็ชัดระดับเนี่ยช่วงช่วงแรก ๆ ที่เห็นช่วงแบบบางครั้งก็จะเป็นเงาดำๆละกัน แต่ว่าบางครั้งก็จะเป็นเหมือนมีเลือดเนื้อเชื้อไขแต่โปร่งแสงอย่างนั้นดีกว่า
อ่าเห็นบอกว่ามีบางบางทีก็แบบมีจ๊ะเอ๋บ้างมีมานั่งบอกว่าสาบ้านสาบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็จริง ๆ เห็นเห็นหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะจินตนาการไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่เลยเลยพยายามไม่เชื่อ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเชื่อแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้
เออ
พอเราจริงๆโบรู้สึกว่ามันมีส่วนเกี่ยวในการมาเล่นหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย เพราะว่าก่อนที่โบจะปกติโบก็ร้องเพลงเนาะแล้วโบก็รู้สึกว่าโบอิ่มเอมใจมากกับการร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ จนมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเราโอเคแล้ว เราก็เลยช่วงนั้นไปไหว้พระพอดีก็เลยขอมาว่าเออถ้าเกิดว่าเรื่องเพลงเนี่ยโอเคแล้ว อยากจะแบบมีจุกจิกเป็นภาพยนตร์สักเรื่อง ใช่เป็นภาพยนตร์สักเรื่องที่ขอให้เหมาะสมกับตัวเรา คือถ้าหมายถึงว่าถ้าไม่ได้เหมาะสมและไม่ได้ส่งผลดีต่อทั้งตัวหนังแล้วก็ทั้งตัวเราเนี่ยไม่เป็นไรก็ได้ แต่ว่าขอให้มีแบบอย่างน้อยสักเรื่องที่เหมาะสมกับตัวเราที่สุด
แสดงว่านี่มาจากการมู
โบว่าใช่เพราะโบขอไปประมาณโบโบขอไปประมาณปีที่แล้วค่ะ ปลายปีที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นที่ได้ขอไปปุ๊บมีภาพยนตร์ติดต่อเข้ามาพร้อมกันสี่เรื่อง
เออ
มีทั้งเป็น ซีรีส์ภาพยนตร์สี่เรื่องแต่คือที่ที่เอามาเล่าได้ว่าสี่เรื่องเพราะว่าความแปลกคือสี่เรื่องเนี้ย เล่นเป็นบทผีหมด <laughs>
อะไรเราขออะไรอ่ะ
เราเราเราขอเราขอ
องค์ไหน
จริงๆจริงๆโบไม่ได้โฟกัสเลยว่าโบจะว่าโบจะต้องเล่นภาพยนตร์เพราะว่าโบรู้อยู่แล้วว่าโบเป็นนักร้องคือโบไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นนักแสดงเต็มตัวอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ายังไงโบก็ชอบร้องเพลงสุดแต่ว่าโบแค่บอกว่าโบรักแล้วก็จริงใจกับอาชีพโบมากๆแต่ว่าสิ่งไหนที่มันช่วยต่อยอดบางทีถ้าเรามีงานแบบปกติเรามีถ่ายแบบอยู่แล้วเนาะมีโฆษณามีต่างๆถ้าเรามีภาพยนตร์สักตัวที่เหมาะสมกับเราอ่ะขอให้เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่ท่านจะให้พรได้
ยังไง
แล้วให้มาสี่เรื่องเลยเป็นผีหมด
ให้มาสี่เรื่องเป็นผีหมดแต่ว่าด้วยคิวด้วยอะไรโบก็โบก็รู้สึกว่าเป็นสักเรื่องหนึ่งละกันก็เลยเป็นเรื่องนี้ค่ะ
ที่ขอคือองค์เทพหรือว่า
หรือพระหรืออะไร
หรือว่าเป็น
จริงๆจริงๆไหว้พระสวดมนต์ปกติเลยค่ะ ไหว้พระสวดมนต์ปกติเลยไม่ใช่ไม่ไม่แบบไม่ได้เป็นองค์เทพอะไรถ้าเป็นองค์เทพก็จะแบบพระพิฆเนศใดๆอย่างเงี้ยค่ะแบบบูชาที่บ้านอยู่แล้วแล้วก็ตอนไปขอไปขอที่ฮ่องกงแบบไปไปไหว้จัดทริปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแบบไปเองกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงค่ะพี่โบที่บอกว่าเห็นมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอะใช้ชีวิตยังไงหมายถึงว่ามันต้องเห็นผีมาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆจนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ จริงจริงจริงกลัวมากเลยค่ะแล้วก็ไม่เชื่อค่ะเอาใช้ชีวิตว่าไม่เชื่อถ้าเราเห็นเราก็คิดว่ามันเป็นแค่อะไรที่เราบังเอิญเห็นมั้งอาจจะมีชีวิตอยู่จริงๆแต่ว่าทุกอย่างเริ่มชัดเจนตอนที่คุณแม่เสียตอนหลังจากคุณแม่เสียรู้สึกว่าเราเหมือนเปิดตาได้เห็นอะไรมากขึ้นแบบได้เห็นอะไรที่ ไม่น่าเห็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออไม่ใช่แล้วน่าจะไม่ใช่เราคิดไปเองแล้วและรวมถึงบางคนที่เขาที่เขามีประวัติในการแบบเห็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันอย่างเงี้ยพอเราถามเขาว่าเห็นคนเดียวเห็นคนนี้ไหมเขาดันเห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยจากหลากหลายหลากหลายแห่งก็เลยกลายเป็นว่าโอเคงั้นเราคงอยู่กับเรื่องนี้แหละ ใช่ค่ะ
เรื่องละครเอ้ยเรื่องภาพยนตร์ก็ปังเรื่องเพลงเรื่องคอนเสิร์ตของเราก็เดี๋ยวจะมี
ค่ะ อุ้ย
อ่าปีหน้าปีหน้า
ใช่ค่ะ ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ค่ะ
มีรวมขอได้ไหมฮะ
ไม่ได้ขอ
ขอที่เดิมไหม
จริงๆขอคอนเสิร์ตใหญ่ไว้แต่ว่าขอไปกลางปีหน้าแต่ว่าได้เร็วเกินไปหน่อย
ซึ่งเราตอนไหน
ถูกใจเราไหมยังไงเล่าสิ
อิมแพกด้วยไหม
รีบไปหน่อย คือปกติน่าจะรู้ว่าโบกี้ไลอ้อนทำเพลงเองเนาะ เนื้อร้องทำนอง retouch หน้าเอง ตุงหน้าเอง ครั้งนี้ถ้าทำคอนเสิร์ตเองทั้งหมดจะเป็นยังไง
เอออีกแล้วเหรอ
ใช่ ทำเองแบบครั้งนี้ก็คือเห็นครั้งที่เราทำเองแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้เป็น show director
เออ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าทำเองทั้งหมดจะเป็นยังไงทำขนาดนี้แล้วมาดูด้วยนะคะ เจ็ด มีนาคมที่ Impact Arena ค่ะ
ยก stage อะไรก็ทำเอง
เฮ้ย
ขนาดนั้น
หนูยกไหวไหมถ้าอยู่กับหนูทำนะ
มันจะเป็นยังไงภาพฝัน
เออขาย
จองบัตรนี่บอกได้เลยไหม จริงๆหนูแอบแอบค่ายบอกแล้วกันเขาไม่อนุญาตแต่ไม่เป็นไรหนูจะบอกเลย <laughs> เพราะว่าใดๆแล้วโบเป็นคนแบบว่าเลือกวันจองบัตรเองค่ะ โบเลือกวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลา เก้าโมงเก้านาทีค่ะ
อ่าแสดงว่าเราก็มูพอสมควร
หมูมาก
เจ้าแม่โบ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้มูแต่ว่าชอบเฉยๆ
อ่า
อ๋อ
ใช่
lucky number
ใช่ค่ะ
แต่มันไม่มีครั้งหนึ่งที่กิจเข้ามาแซวว่าบอกว่ามันชนกันแล้วเขาบอกเขาจะมาดูคอนเสิร์ตคุณ
โอ้จัดคอนชนกับ Three Man Down ซึ่งทำไมหลายคนถามทำไมเขาไม่คุยกันก่อน
เออ
ซึ่งจริงๆเราเคยคุยกันแล้ว แต่ว่าวันน่ะอยู่ดีๆมันตรงแล้วมันดัน confirm แบบปึ้งแล้วเราก็ตายแล้ว ทีนี้แหละเรารอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใครจะ เออ
โดยเฉพาะเราใช้บุคลากรเดียวกัน
อ่า
guest คนเดียว
เฮ้ย
หรือว่าสลับกันวิ่ง
อันนี้ค่ายด่าไม่ใช่ไม่ด่าใช่ไหม
ว่าเดี๋ยวนะมองนะ
<laughs> ค่ายแบบ
โห
เออ
ค่ะ ไม่คะ
ไม่กล้าถามต่อเลยกลัว
อึ้งอยู่ อึ้งอึ้งช่วยอึ้งช่วยเขาอยู่
เฮ้ย นั่นแหละก็เอาเป็นว่า
อ่ะ
เจ็ด มีนาคมนี้ครั้งแรกของโบกี้ที่ Impact Arena นะคะ ก็ทำขนาดนี้แล้ว อย่าลืมมาจองบัตรกัน ยี่สิบสอง มกราคม เก้าโมงเก้านาทีตื่นมากดบัตรกันนะคะ และถ้าบัตร ขายดีขายเร็ว
โซเอาโซเอา
ยังไงยังไงทีมงาน
ห้ารอบ อาจจะอาจจะ
ทีมงานไม่มองหน้ากัน
ถ้าบัตร ขายดีขายไวอาจจะพิจารณาการ
เออ เฮ้ยยัง
ประชุมกับค่าย
โอ้
เออ
ทีมงานเหงื่อแตกแล้ว
ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ ยี่แตก
ค่ะ
ตั้งนาฬิกาปลุกเนาะโอเค
อ่าอ่า
เก้าโมงเก้านาทีวันที่
เก้าโมงเก้านาทีนะยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นโบน่าจะ ยังหลับอยู่ เอ
เออ
อ
อ๋อไม่ตื่นขึ้นมาเช็คอะไร
เออ
รอบที่แล้วคือเขาให้ตื่นมาแชร์ แต่ว่าบัตรหมดแล้ว
เอาเลย
ในความดีใจก็เสียใจที่ทำไมเราถึงหลับ
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้แชร์
ใช่ แต่ครั้งนี้ขอให้เป็นอย่างนั้นด้วยเธอสาธุค่ะ